เอ็งเอาไปวางที่เดิม
ไอ้เหี้ยนี่72ไอ้เนี่ย
เราละเหนื่อยใจ
มันเกะกะไหมคุณกรณ์ พี่กรณ์เขาพร้อมรบละ
Yo freak model so cool
ทำไมมัน
ไม่ใช่
ตอนนี้
กระเป๋ากูไหนวะ
บ้านผมวุ่นวาย
เอาไปทิ้งแล้ว
วุ่นวายมากๆ
หรือว่าช้า จะเจอหิน
แบบนรกเลย
ไอ้ตั้งเก็บโซฟาเสร็จแล้ว
โอเค
ต่อไปจุดนี้
ตรงเนี้ย
จุดนี้ไม่ต้องเลยจุดนี้คือจุดความลงของพวกกูเองแหละ
ขยะ
ไม่ต้องเก็บ
ไอ้เนี่ย
ขยะ
ทิ้งไปเลยว่า
ทิ้ง
กูสัตว์
นะเหลือแค่นั้นเหรอ อ๋ออันนี้โอเค
ไหนถังขยะบ้านมึงวะ
หาขยะหายากจริง
ท้ายล่างตรงซิงเห็นไหม นั่นแหละตรงนั้นเลย ขวดเอาไปขายไม่ต้องทิ้งเราไม่ทันแล้วทิ้งแล้ว อันนี้ทิ้งไปทั้งหมดเลยพวกเนี่ยไก่
วางแต่ลงไป ขยะไร้ค่า
พวกขนมอ่ะทิ้งไปทั้งหมด ส่วนพวกก่อเรื่องอ่ะไอ้ช่วยอะไรไหม
ปากช่วยเลย กูช่วยปากอยู่เว้ยช่วยกูนะ
ช่วยให้เรา
โอ้ ตอนละเหนื่อย
กูก็ช่วยปากอยู่
อันนี้เอาไปทิ้งได้เลย
ไม่อะของมัน
พี่
กูสามารถไปบ้านมันเล่นเกมได้
ตังเคย
โอเค
ทำเป็นคัดไทยปะ
กูว่าเราควรเก็บเป็นโซน
ครูเคยให้แบบว่าคัดแบบตัวสวยๆ
ไม่มารยาท
เคยเฉพาะ
เฮ้ย
เข้ามัธยมไม่เคย
หนูก็เขียนแล้วคุณทินอ่ะเขาบอกว่าป.6
ลายมือแบบไก่เกลี่ย
เดี๋ยวจะให้เขียนตัวขึ้นตอนนี้ผ่านมา2 ปีแล้วเขายังไม่ให้หนูเขียนตัวขึ้นเลย
เชี่ยอะไร
ปล่อยมันไป
เขายังให้เขียนตัวเต็ม
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของแม่มัน
แต่มัธยมที่เขียนครึ่งจนชินแล้ว
อันนี้เก็บเรียบร้อย
เขียนได้ครึ่งอะนะ
จริงปะ
Yo what's up ใครกันนี่
เดี๋ยวเราจะให้พี่ตัง จุ๊บครั้ง
I remember your genocide. What the heck?
ตังไปจุ๊บเนี่ยคอเขา เลย
No man, I never genocide. I just want to look at something อะนะ
เราไป ไอ้เจ้าหัวกู
แต่เมื่อกี้หนูกำลังชมเขาเลยตอนนี้ไม่ละ
I just want to let you see something กดแป๊บหาก่อนอยู่ไหนนี่
ช่วยไหม
ช่วยรอแอช่วยซ้ำเติมเนี่ย
บอกเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้
ไอ้เหี้ยมึงอยากใส่กูไหม
ใช่แล้วก็ วันนี้เป็นวันเกิดผมนะฮะก็
ไม่ใช่
มันหมกมันหมกไอ้มันหมกมันหมกไอ้เกย์
พ่อโทรมา ฮัลโหล
มันหมกไอ้มันหมกมันหมก
ฮะ ครับ
เอ้ยมันหมกไอ้เหี้ยมันลงหมก
ครับ
เหี้ยเอาโมหามคือ
โอเคครับ
มันกำลังโมวัดดิ้งอยู่
มันเป็นท่าแบบพิสดารแต่ว่าท่า
Happy birthday bro
แบบ
ขอบคุณครับอ้าย
หนูมีอะไรให้ดูด้วย
ช่วยกู
ถ้าบ้านดูวุ่นวายหน่อยก็ขอ เพื่อนบุกนะ
หนูมีอะไรให้ดูด้วย
แล้วสามคนนั้นทับกันอยู่คืออะไร
ไอ้ไอ้เว้ย
เอ๊ะก่อนจะหายใจไม่ออกเองรู้
ปล่อยมันไป
ไอ้ยอกัดคุยเขาบอกเลย
ว่าแต่ โอ้ข้างหลังนี่แบบวุ่นวายมากนะคะเพื่อนผมแต่ละคนนี่แบบ
กันอยู่ไอ้เหี้ยมันเย็ดกัน
พี่ตังดูดิ
ฮะ
แล้ว
ว่าแต่
มันเย็ดกันแล้ว
โอ้ยแต่ละคนข้างหลังค่อย
มันเย่กันแล้วเว้ยมันเย่กันแล้วท่านผู้ชมไอ้เหี้ย
เออ
moderator มันเย่กัน
โอ้ยนอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เย้ยมันเย่เหรอ เย้ เย้
โอ้ยแต่ละคนน้อย เอาจริงนะเองนั่งเล่นปกติก็พอจะมาทับกัน
มันเย่กันแล้วไอ้แกมันจึงกูไม่เกี่ยว
ทุกคนจะมีความสุขถ้าพี่ตังนั่งอยู่เฉย
อะไร ไม่อยู่ไหนเนี่ยคำสั่งไม่มีผล
โอ้ยนะ
ต้องทำคิวอีวิลีเซ็ตพอสมอง
ตอนนี้เรา สังเกตอะไรแปลกๆไหม มันทุกอย่างปกติ ทุกอย่างปกติ
ไม่บอก
ทุกอย่างปกติเอ็งเห็นอะไรผิดปกติในหน้านี้ไหมไอ้
ไม่บอก
อะไร
มึงเวลหนึ่ง
อะ
แต่คือสิ่งที่ผิดปกติ
แล้วยังไง
มึงต้องเป็นเวลสูง
เอาจริงไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย
ปกติมันต้องเวล14
What the hell
ไม่สนใจอ่ะต่อให้กูเห็นเปลวไนท์อยู่ตรงนี้ก็เถอะกูไม่เสร็จ
ๆโมงแล้ว ไหนพี่ตังบอกว่า6 โมงแล้ว5 โมงยี่6 โมง
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
นี่6 โมงแล้วน่ะ
เออหกแม่งเลยเฮีย
ใช่ คนไทย
กดผิดไปกด Windows เบรอ
ไทยไม่เนี่ยพี่เคนเออพม่า
คอมเมน
พี่ตังจะบอ
เอ้ย
กว่า
There's a no repost คือเราไม่รู้ว่าเราเคยทำ genocide มาก่อนมันเลยไม่ได้หรือเปล่า
ไอ้เฮียนี่
อยู่
นะ
มึงหยุดเล่นควย56กูนี่
โอ้ยแต่ละคน
ตอบกู ไอ้เหี้ยหยุด
โอ้ยข้างหลัง
นี้ต้อง
เล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเราจะเก็บกล้วยแล้วเราจะเก็บกล้วยเรากลัวกล้วยเจ็บเราไม่กลัวพวกนายเจ็บเรากลัวกล้วยเจ็บ
เฮ้ย ไม่เจ็บ
โอ้
แต่กล้วยเจ็บ
หยุด
โอ้ยเราเอาล่มมาตีกันอีกดีจริงๆชีวิต ทำไมเพื่อนแต่ละคนช่างวุ่นวายอะไรอย่างนี้
เคยโกรธกันบ้างไหม
ไม่สน
ไม่เคย
เพราะอะไรกันอย่างนี้ไม่
Kill the monster
หนูนี่โกรธกันตายค่ะ
ไม่โกรธหรอกเพื่อนกัน รอ3 ปีอ่ะ ใครมันจะไปโกรธได้ว่า3 ปีเลย
อยู่กันมา3 ปียกเว้นกรอ่ะ
อยากแกล้งพี่ก่อน แกล้งเลย
เอาคุยขนาด76วันนี้
ว่าตาย
หมอยมากกว่า200ไปเส้นนี้
พี่ตังหนูจะบอกว่าตอนนั้นน่ะหนูหยุดเรียน
ไม่ได้
โอ้
อาทิตย์หนึ่ง
หมอยมากกว่า2,000 เส้นนี้
ย
พี่ตังหนูหยุดเรียนอาทิตย์หนึ่ง
ไข่มากกว่า 200 อัน
ทำไม
ดูดิ
ไปลองซื้อ
ฉีดสเปิร์มได้มากกว่า200 มิลลิลิตร
ข้ามไม่ทราบอะไรเลย
ไม่ได้จังไรจังเก
มีแค่นี้หดหนึ่งอ่ะหายไปเลย
เอากล้วยมายึดหู
ฮะ
โย
ไม่
เหี้ยว
โอ้ยข้างหลังค่อย
หนูจะภาวนาให้ชัดนะ
เสี่ยง ไลฟ์นี้อาจจะติดแดงได้นะบอกเลย
ไม่นะไม่นะโอ้ย
กล้วย
ไปบ้านปาไปรัตกันดีกว่า
เอาเชีย
บอกงูไม่เคยถาม
แม่มีบุตร ก่อนมีบุตร
โห
โห
อ๋อ throw carry away too much งั้นเราต้องทิ้งอะไรสักอย่างไปหมาร้อนดีไหมเอาหมาร้อนออกแล้วกัน
บทแม่งก็ชื่อ ชื่อแม่มัน
ไม่มีอะไรแต่ว่าใช่คุยของมึง
โอเคมา
เออใช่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 ที่อะไร เฮ้ย ไอ้มองหลังดิเว้ย
โอ้ย
จะเป็นคลี่เนี่ยเฮ้ยมันคลี่
เอามาดิ
เอาไปอีกจะได้จบจบ
เลย
เราจองแล้ว
ไม่นั่ง
โอ้ ย
ไม่นั่ง
โอ้ย เออ
โอ้ยเจ็บผม
โอ้
เอ็งทำอะไรกันเนี่ย
ปล่อยมันไปจะเล่นอารีนาเบรกเอา
โอ้
เร็ว
อะไรของเอ็งเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
ไหน
เยอะ เยี่ยต่อเยี่ย
เอาไปเก็บเราจะรีทุกอย่าง
เอาไอ้ว่าลงก่อนเทไปเก็บในห้องเก็บของนี่เหี้ยแล้วอยากให้มันออกมาตลอดกาล
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ได้ไอ้ยูเน็ตโหลดไอเดี๋ยวว่าก่อนอะไรจะเล่นเนี่ย
นี่ไง โอเค
ทำอะไรแต่ละคน
ตรงนี้ที่เรา
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยชีวิต
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูมันเจ๊โหดกันไอ้สัส
จะทำไลฟ์เราติดแบนแล้วจะทำช่องเราโดนแบนเอง
นั่งครับ นั่งครับ
ไปนี่แม่งกันล่อเด็กไอ้เหี้ย
นี่
สอนให้สังคมเนี่ย
โอ้ สวัสดีนะครับตอนนี้บ้านวุ่นวายมากอะ
ต่อที่เหรอ
เฮ้ยไอ้บัวไอ้มันไม่เข้าไอ้มันลงมันจะล่อเด็กในชีวิตจริงไหมไอ้เหี้ย
อยากจะบอกว่าบ้านวุ่นวายมาก
ติดคุกแล้วมึงอ่ะแล้วไงอ่ะ
เราขอร้องล่ะตอนนี้เราเหนื่อยมากๆแล้วนะเอ้าเดินผิดอีก
เข้าศาลเยาวชนนี่
เดินไป waterfall เรือ
ไอ้
นั่งต่อ
เราไม่นั่งตรงนี้ที่เรา
เฮ้ย
โอ้ยเอ็งจะมาอะไรอีกเนี่ย เอ็งรู้เรา stream อยู่เนี่ยเอ็งจะมากวนเราทำไม
มาช่วย
โอ้
ไม่
ย
ไม่ใช่คนช่วยเหลืออะไรอะ
ไปครับแลน
ไอเด็กเป็ด ไอ้ว่าลงกี เสีย
ไอ้เหี้ยนี่มันเกย์
จิบาใต้นะคะคือวันนี้วันเกิดผมแล้วทีเนี้ยผมกะว่าจะ stream จนกว่าเราเพื่อนผมจะกลับซึ่ง1 ทุ่มนะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมากินนู่นนี่นั่นนะ
หนึ่งทุ่มไรไม่สนเดี๋ยวกูบอกแม่เลยกลับทุ่มครึ่ง
โอเค
กูวันเนี้ยกูนอนเลยงงงานไม่ทำหรอกไอ้เหี้ย
เอาสิ
ไม่ลุก พอวันลง ก่อนไทยกู
ข้ามไปนะฮะเราจะทำผมอยากเอาเรียวไนท์ไปตีเนี่ยตีแอสเรียล
โอ้โห แล้วกูมาใหม่อีกแล้ว
ใครเข้ามาใหม่งงละสิ
วันนี้พี่ความมาไหม
เล่โหลตาลาลาวัตตะเฮก
วันนี้วันเกิดพี่ตังนะทำไมพี่ความ จากเขา
เดี๋ยว
จากอันนี้พี่ปลานี่พี่ไอซ์นี่พี่เอ
Dating start โอ้
ไม่บอกชื่อพี่ยังไม่
ไม่โดนแล้ว
เฮ้ยมาก่อนหาง่ายมันก็อีกเลย
Dating start
แบทเทิลฟิลที่บ้านเฮีย
stop เอา อะไรเนี่ย ทุกคนเป็นบ้ากันไปหมดนะในบ้านค่อย
ไม่คือการทำปลา
เพิ่มเหม็น
เฮ้ย
เกลียดว่ะที่เดลต้าฟอร์แม่งอยู่ในใต้ค่ายการีนาเบดจีเนี่ยเฮีย
แต่ว่ารู้สึกขนลุกแปลกๆอะนะ
ก็คือการสปา
ตอนผมก็แยกกินฝ่ายไงเหม็น
What the hell
สปา มันไม่สปาตรงไหนอะ
นี่
แล้วก็เกี่ยวอะไร
เยี่ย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 เฮ้ย มันไม่แรงนะเขาลีสู้เลย
โอเค นี่นะ จุดที่หล่อนจะมาเดทกับอันใด
ไม่เอาอะไรเหมือนแกนี่หนึ่งฝ่ายอยาก
ตังรู้สึกไง
นี่
บะหู
พี่ตังรู้สึกยังไง
ตอนนี้รู้สึกรำคาญนะ
ไม่เอาครับ
ไม่มีหรอกการรำคาญผู้กลัว
รำคาญเพื่อน
ล้างก่อน
คือแบบว่าค่อย stream อยู่ก็ไม่สนคิวเดโมหนัง แม่บ้านวุ่นวายแบบวุ่นวายมาก
เอาไม่ได้วุ่นวาย
ดูเนี่ยไปทำบ้านนรกเนี่ยแต่ละคน
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
กูเองแหละเพื่อน ต้อง เฮ้ย เกมไอ้เหี้ย
มาเล่นแทนเราเนี่ยนะ มาออก กระเป๋ามาแล้วกระเป๋ามาแล้ว เอาไว้ไหนแม่ วางไว้เนี่ยอยู่ในตู้เย็น
เริ่มเก็บกวาดอีกรอบ
ทีนี้
เริ่มเก็บกวาดอีกรอบ
ตรงไหน โอ้แม่ว่าหนูพูดยากแต่ละคนหนูบอกหนูเป็นไป
บ้านกู
วิ่งขึ้นข้างบน เขานอนทับกันตรงเนี้ย3 คน เพื่อน
ลุมโซมกันอยู่ครับผมกำลังมั่วสุมกันตอนนี้ก็ดู
โอ้ยเราเหนื่อย
นี่มันมือหมุนชั้นเดียวกูหมุนสอง
ไอ้ปะไปรัด
ของไม่เจ๋ง
Now I'm going to get ปะไปรัด to do.
ทำใจไม่ต้อง เฮ้ยอย่า
โอ้ไอ้แกให้คิวเดโมไหม
เอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันออก
เราข้ามๆไปเลยนะ
มันออกไปแล้ว
ใคร
ลูบิก
มาแล้ว
มันเร็ว
นี่เราไม่ออก
ไอ้ตังมันไม่ใช่เน็ตนั่นไม่ใช่เน็ต
อ๋อ
stream ผมนั่งฟัง
ไม่เราใช้เน็ตไอ
นั่นแหละ
26แล้ว
อะไร แม่ดูพวกนี้ยังไม่หยุดอีกดู เอ็งทำอะไร เฮ้ยเหนื่อยใจ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงวันนี้แล้ว
อะไรแม่ จ้า
ไปฟังมันจะแตกมัน
เซมตี้ ข้าวดี
กับปาก
เหนื่อย อะไรของเองอีกเนี่ย พวกนี้ไม่รู้จักหยุดจริงๆนะ
Live action
โอ้ย
เลย อ่ะเลยน้อง
เกมอะไรพี่
ยังไม่หยุดยัง
คุณบอกเขาแหลกหรือเปล่า
ไม่ I'm ready to kick you อะตอนเนี้ย
Kick you ass out of the house. Your own house is mine now.
Nah, it's not.
รอรอ
เอ็งยังไม่หยุดอีกก่อน
นะครับรอ
เอ็งเป็นอะไร
มันเป็นเกมก็บอกแล้วไอ้
เออมึงรู้ว่ามันโดนตอกไปแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยเราเหนื่อยอ่ะ
แต่มันเป็นความลับที่รู้กันแค่พวกกูสามคนนี่หว่าเพราะไอ้ปัด
คือกรก็คล้ายกับโก้นะตีเราแบบไม่มีเหตุผลนะไม่เข้าใจจริงๆ
ไม่โก้มันตีไม่เจ็บมันรู้
ตีไม่เจ็บแบบสุดแรงอะนะไม่เจ็บ
มันตียุนแดง
ไม่เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเว้ยเราจะไม่สนว่าใครจะทำอะไรเว้ยแต่
โอ้ย
เราจะแตะ
แต่มัน annoying you know annoying อ่ะ
มันน้อยแค่ไหนไอ้ดี อะไรกัน
เอาไอดีอะไร
แล้วพี่กรณ์ก็เล่นเต็ม
ไอดี
ไอ้ดี
ฮะ หลบเป็นหมูกระทะแบบนี้อะนะไฟฟ้าเอาใช้ปลั๊กเอก็ได้แม่ เอเอาปลั๊กมา
นายกไม่ได้นะ เดี๋ยวนั่นเด้งเลยนะ ต้องถอดสักอัน
ไฟดิ้ง
เพราะอันนั้นมันจะเด้งเพราะปลั๊กอันนั้นมัน
เอาอะไรสอดดี
เดี๋ยว
เอาอะไรถอดโอ้ลิ้นเปิด
เดี๋ยวคอมแม่ตัง
ไฟมันจะพอหรอว่ามันแค่ 2.5 วัตต์เองนะ
เออ มันไม่พอเนาะ
โอ้ยลืมซื้อไอ้เนี่ย
หนูเหนื่อยอะแม่เหนื่อยกับอุ๊
เฮ้ยเอาหมูสามชั้นลงไปเนี่ยตัวเบลเลอร์เนี่ยข้างๆเนี่ย
ใครนี่
นั่นอะไรกับเอง
แม่เพื่อนหนูหนักกว่าอีกเนี่ยจู่ๆเดินมาจู่ๆก็มาตีหนูหนูงงเลยเอียงสิ
ไม่เกี่ยวคิดไปเอง
เอาแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำอ่ะโอ้
คิดไปเองคิดไปเอง
อีกแล้ว โอ้ย เอ็งเป็นอะไรตีเราแล้วหัวเราะเอ็งเป็นอะไรกัน
ถ้ามาดูของกูขาดมึงเนี่ยโดนโอ้
เอฝากหน่อย
ไม่ใช่ของมันจริงนะ
อ่ะ
ปลั๊กไหนครับแม่ ปลั๊กผมมันว่างสองรูเลย เอาเลย
มา
อะไรเนี่ย
ต่อไปเราจะไปทูแรปกันนะ
คอมก็ต้องการ power supply ของมึงก็ต้องการชาร์จ
นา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 
มาชาร์จอยู่
นา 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 อุ๊
ของมึงอ่ะไม่รู้
อารมณ์เราไปเล่นนะ
ตอนนี้หัดบอกอนี่ไม่กลัว
โอเคมาแล้วเข้าทูแลบละ
ที่นี่ก็จะต่อกันไม่อยู่เลยเนาะต่อไป
เอ้ย
มาตอนนี้เราลุยทูแลบเลย
ใครมาเล่นนะ
ไม่มีหรอกใครเล่นหรอกเล่นกันเอง โดนเด็กโดนเด็กโดนออกข้อมูล
ไอ้ยี่ครับตัว
นั่งอ้อมกันอย่างนั้น แม่
อันนี้เป็นของ
ระวังไฟดูดกันด้วยนะ
ไม่ถึง ปักผ่านไปฟ้อง
คอนโดอะไรอะเขาก็
อันนี้มันช้าด้วยนะกดจะได้ทัน
เออเรามาเอาอะไรอ่ะไม่เคยเข้าทูแลบนะไม่ใช่อะไร จ้า
เก
โอ้ยหนูเหนื่อยกับเพื่อนตัวเองแม่
คนอะไรกันมัน
พวกมันนี่มันเกมากเลยนะไอ้ เด็กเลยทักว่าสาม
หรือว่าเราต้องเช็คทั้งหมด
ดูทรงละไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ผลิตแต่ความสนุกได้เลย
Potato chip เข้ามาเห็นอย่างนี้ ไม่เคยเข้าทูแลบ โทรศัพท์หนูยังหาไม่เจอโทรศัพท์หนูวางไว้ไหนอะ
นั่ง
ไหน
นั่ง
ไหนไม่เห็น
อยู่อินเดอะจีออสโซน
ที่ออสโซน
โซน
นี่อะไรของเอวะ
Yes
หน้าตาของเรา
ก็มึงซื้อของเจ๊กสายชาร์จกูก็ของเจ๊กไหม หนีนี่มันเจ๊กไอ้นี่ก็เจ๊ก
เจ๊กไหมนะ
เจ๊กไม่ใช่เจ๊ก
ระวัง เที่ยง มันต้องให้ทันกินแล้ว แม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ แม่ซื้ออันนี้แต่เลย
แค่นี้ก็พอ
บ้านใช้ขนาดเท่าไหร่วะเฮ้ยวัดนี้เล่นสู่คณิตวัดนี้บ้านหลังใหญ่ไอ้วาย
โอ้
เออเฮ้ยเชี่ย
ทันโอไปพร้อมกับโลงศพอ่ะ
บอกว่าเพื่อน
หนูก็ลืมบอกอะเนาะ
แยกถุงมา
ก่อนเองก็ลืมใช่ไหม
มันไม่สนต่อให้ไอ้มีมันก็กิน
ก็มึงไม่ได้ถามอ่ะ
เพื่อน
มึงไม่ได้ก็กินล็อบสเตอร์แน่
เออใช่ล็อบสเตอร์ไม่ใช่กุ้งอ่ะ ก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าล็อบสเตอร์
เออเหนื่อยใจพวกนี้
แกกุ้ง
ไม่สนล็อบสเตอร์ไม่ใช่กุ้ง
พอบอกว่ากุ้งไหมวิ่งขึ้นเลย
แพ้กุ้งยังไม่ธรรมดาแต่ปลาหมึกปูแม่ง
ว่าปัก
ไป
โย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 
โอเคเราต้องมาเปิดตรงนี้นี่เองแหม
กูได้แผลมาเนี่ยอย่างเงี้ย จีตัวพ่อ
โอ้ย เพื่อนแต่ละคน มาก ล็อกเกอร์
ไอ้คือมึงเย็ดตู่ได้ไหม
โอ้โหเพราะอะไร
ไม่อันนี้พูดภาษาสำหรับคนที่อายุ15มันจะตกล็อกได้เลย
เออ ฮะ
อัน
<laughs>
นี้วัยรุ่น
เราต้องทำอะไร
25เป็น5เอง เดี๋ยวมึงไม่โยเดี๋ยวมึงไม่
ว่าทำไมค่อยกดไม่ได้อ๋อกดผิด
เลี้ยงงู ไปมันโคตรใบเลยที่นี่ใบโคตรใบ
เอากูไปนะกูชอบชาย10%ชอบผู้หญิง
ผมชัวร์นะอยากจูบเลย
ชอบผู้ชาย90ชอบผู้หญิง20%
มึงดูดิ
ฮะมันก็กลายเป็น 110%ดิ
กูไม่ช อบชาย
ง่ายๆนะเพื่อน
พ่อเอามาให้ ไม่ให้หนู
ของเลี้ยงหนู
ใช่
เรียบร้อยเข้าสู่โหมด
พ่อบอกว่า อันเนี้
โจมตี
ยให้แม่จ่ายส่วนอันเนี้ยให้หนูเอาไปใช้
ละลุกลับลุกลับเลย
โอ้ไม่เกี่ยว
ท่านผู้ชมวันนี้ยังเป็นแม่กับลูกชายหนึ่งกันนะครับเรื่องเงินเป็นของใครนะครับ
ไอ้ตัง หารสองหารสอง ให้แม่มัน 200
โอ้
ต่างคนต่างมีเหตุผลนะครับ
ใช่ให้แม่จ่ายไม่ได้
500มันจะไปเด็กอะไรคำถามแรก
ที่นี่
ใช่ กินได้หลายอย่างเลยนะวันหนึ่งเราใช้100 กว่า
ยอมเถอะตัง
ยอมไปให้เขาไป 450มึงอะ
ไม่ให้คนละครึ่งเว้ยเอาไปคนละ200
ทำไมตรงนี้เราเดินช้า
คนละ250
มีทั้งหลุดเนี่ย
แบ่งครึ่งแบงค์ดิ คนละ250
ใช่
เท่าเดียวแต่แม่ให้เศษตังมาประมาณ
โอ้ตรงนี้
ถึงบาท
โอ้
แม่ให้เศษตังค์ประมาณ 2,000 ล้าน
โอ้โห save ปลอม
เก็บเสือแล้วฮะ
โอเค ร้องไห้ฮัมฮัมแล้วกันฮัม โอ้ อะไรนี่โอ้
มึงจะเล่าไปไอเลน
วัว หลุดไปแล้วไม่นับอะไรแน่
จ้า ยังหนูยังหาโทรศัพท์ตัวเองไม่เจอเลยแม่
มีทั้งอารีนาบีเอาทั้งสิริโล
จ้าเดี๋ยว
เดลต้าฟอร์สและมียา มีโทรศัพท์ก็ว่า เอาที่อะไรเขาไม่ดูคน
ไม่บอก ถ้าแม่ขับให้ดี
เฮ้ยทำให้ดี
เรียบร้อย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ๊ะหลบ
หลบทำไม
เรา หาโทรศัพท์ตัวเองอยู่
แน่โทรศัพท์ที่เขาว่ากันตังโทรศัพท์ที่เขาว่ากัน
โทรศัพท์เราอยู่ไหน
ดีเนาะ ไอ้สัตว์จะใส่รหัสไว้
เช็คข้อมูล
เมื่อกี้กูอยากเข้าอะไรละ
เออ
นี่ทำไมมันมีอะไรเขียวๆด้วยวะ
มันไม่ไหม้เว้ย
เขียวๆอะไรมันก็ มันมันกูกลับด้าน
เนี่ยเงินที่พ่อให้
เออครับได้
ก็เก็บไว้ใช้หนูนะส่วนของกินที่ก็ให้แม่ซื้อไป
เฮ้ย แม่
แม่ไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็น
เขาไม่ทันใจ
กูมีสาย
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรให้หนูได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไหน
เฮ้ยเจ็บแท้จริงไอ้เหี้ย
อ่าอยู่ไหนนี่
กูไม่ได้ช่วยออกเงินไม่
ดุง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  ดุงดุงดุง
เอากระเด็นนะไอ้เหี้ยมันเป็นหมูมัน
เชี่ย
หาแป๊บอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ซื้อเป๊ปซี่มาไหมเนี่ย
เนี่ยจะไปซื้อเนี่ยให้มันย่างก่อนไงผมมันจะได้กิน
อ๋อ
อุ้ยแบงค์ร้อย
เอ็งกินไหมเป๊ปซี่
ไม่รู้
เอ็ง
ไอ้
สินะ
ที่แม่งกิน ปัดมีแบงค์ร้อย
วันเกิดหนูใครจะมาก็มา
กูได้ที่คนเดียว เออเฮ้ยไอ้ทำไมเซเว่นบ้านกูมันเซเว่นของคนเลย
500เหรอ
ได้
เออ
แต่มึงไม่มีตังค์
กูมีกูไปแบงค์ร้อย
ซื้อมา4 ขวด
ให้เท่าไหร่ไอ้แบบนี้นะ
ถ้าขวดละ 30ใช่ไหม
3 3 4 3 4 7อ่ะ
เออ 47 บาทเนี่ย
3
ไม่คุ้มมากเลยนะ
ไปเหี้ย มีไหมวะ
ฟัง
มึงสั่งโดมิโน่มาใช่ปะ
สั่ง
อันไหน
เราดูดิยังไม่มาเลยมั้งไงตอนนี้ยังอีกนาน
แบ่งกันเลยลูกเดี๋ยวชน
บ้าสั่งแจกบ้านเงินโง่
ไม่ได้
โอเคตอนนี้เรากินมาม่านะดังนั้นเราก็จะมาคุยกันนะแล้วเราก็จะปิดเกมไปก่อนนะ
เขาไม่กินที่เขาไม่ได้ช่วยออก
โอ๊ยไม่ใช่กินสิเดี๋ยวมันเกิด
เงิน ไม่
ไม่ได้ช่วยออกเนี่ยก็ลงกรชัยไม่เอาตามตรงว่าลงกรชัยมันเป็นคนดีในใจแล้วเว้ยแต่มันแค่ทำตัวให้เหมือนเป็นคนสถุน
ทำไม โอ้โห
จริงๆพี่เขาเป็นคนดีนะแต่พี่เขานั่ง